สวัสดีค่ะ แก้มจากเพจ Yveskaem นะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรูปแบบของวิดีโอนะคะ วันนี้จ้ะเจอกับแก้มแน่นอนว่าเรื่องสวยๆงามๆความงามอะไรต่างๆ ไม่พลาดแน่นอนที่จะเอาหยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะที่เป็น
คน
สาวผิวมัน ผิวผสมมันทีโซน คนที่เป็นสิวเห่อสิวผด ต่างๆ นานาเรื่องสิวทั้งหลายนะคะ จงเข้ามามุงเข้ามามุงและเข้ามาฟังเข้ามาดูกันนะคะสำหรับ item นะคะที่แก้มจะหยิบเอามาฝากเพื่อนๆและเอามารีวิวกันต่อนะจ๊ะก็คือเจ้าตัว BK Mask นั่นเอง เจ้าตัวนี้นี่เองนะคะสำหรับใครนะคะที่เคยดูใน Instagram แก้มใน Facebook ในบล็อกนะคะ ทุกคนก็จะเคยเห็นว่าแบบแก้มได้เคยโพสต์ลงไปแล้วนะคะ ซึ่ง จุดพีคของเขาเลยที่แก้มทำที่แก้มใช้แล้วแก้มทดลองแล้วเห็นผลก็คือ การมาร์กสิว ตอนกลางคืน เช้าตื่นมาปุ๊บ สิวยุบ นี่คือสิ่งที่แบบ เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ มันดีใช่ไหม คือแบบในวันที่เราจะต้องแบบตอนเช้าเราต้องออกงานหรือตอนเช้าเราจะต้องแบบ มีเดทกับหนุ่มหรืออะไรยังไงก็ตามแต่นะคะ การที่เรา ผิวหน้าเกลี้ยงกระจ่างใสไม่มีสิวมาแบบเพิบๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจตัวเองขึ้นเนาะอย่างแก้มเคยเป็นนะคะ ตอนแก้มเหมือนแบบ คือสิวขึ้นปุ๊บใช่ไหมการที่เราจะใช้คอนซีลเลอร์แต้มไปอย่างเงี้ยคือด้วยความที่มันบวมไงคะอาการมันบวมปุ๊บการแต้มคอนซีลเลอร์ไปปุ๊บมันแค่ทำให้สีมันจางแต่มันไม่ทำให้ความบวมมันหายไป เพราะฉะนั้น เจ้าตัว BK Mask ตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้สิวยุบ แล้วก็สิวหายไวนะจ๊ะ สำหรับตัวนี้เลยค่ะ แก้มบอกกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้ค่ะเขา คิดค้นนะคะ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ของบริษัทบางกอกเฮลท์กรุ๊ปทางแบรนด์ก็ส่งมาให้แก้มลองนะคะ แล้วก็แก้มก็ใช้ลองดูนะจ๊ะ ก็คือ แน่นอนนี่เลยตามที่เขาบอกเลยนะคะสำหรับมาร์ค TT Oil Green Tea นะคะ Acne Mask มาร์คผิวใสไร้สิวนะคะ ซึ่งเป็น natural 100% ก็สำหรับคนที่จะแพ้น้ำหอมแพ้แอลกอฮอล์นะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงค่ะ ไม่มีน้ำหอมและไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาพูดถึงสารสกัดของเขากันเลยนะจ๊ะ
ประกอบไปด้วย ส่วนของใบ Tea Tree สารสกัดจากต้นหลิว สารสกัดจากเห็ดยุโรปตะวันออก ใบบัวบกและไรโปโซม แอนแคปนาวโนวิตามิน เมนทอล สารสกัด green tea และมาเรียลซอลค่ะ สารสกัดทั้งหมดเป็น Natural 100% นะคะ มั่นใจหายห่วงแน่นอน packaging นะคะ ก็จะเป็นแบบหลอดค่ะ จะเหมือนลักษณะคล้ายหลอดยาสีฟันเลยนะคะ และตัวเนื้อครีมค่ะ ก็จะมีสีเขียวอ่อนๆนะคะ มีกลิ่นของเมนทอลนะคะ ที่หอมชื่นใจนะคะ แล้วก็ texture ของเนื้อนะคะ จะเป็นเนื้อเข้มข้นจะหนืดๆหน่อยนะคะ และสิ่งที่ทางแบรนด์เขาเคลมกันมานะคะ ว่าประโยชน์ของเจ้า BK Mask มาร์คใสไร้สิวตัวนี้นะคะ ก็คือได้แก่ลดความมันค่ะ ลดรอยสิว ผลัดเซลล์ผิว ลดสิว ขาวกระจ่างใส ต่อต้านอนุมูลอิสระ และกระชับรูขุมขนค่ะ และต่อไปนะคะ แก้มจะไปสาธิตการมาร์กหน้านะคะ ให้ดูกันจะๆเลยนะคะ ว่าตัวมาร์กเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เรานะคะได้ลองทาเจ้า BK Mask ตัวนี้แล้วนะคะ ดูนะคะว่า texture เขาคือจะแบบ มันจะแห้งไวมาก เป็นการมาให้ดูสดๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเขาแห้งปุ๊บนะคะ เราทิ้งไว้ที่ 20 นาทีนะคะ เราก็จะมาล้างออกกันค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือ เป็นการคลีนขั้นตอนการทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ คือผิวของแก้วยังคงมีความ
หลังจากใช้ BK Mask ตัวนี้นะคะ จะเห็นได้จากรูปค่ะ ภาพทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นภาพที่แก้มถ่ายไว้ตอนกลางคืนค่ะ ลักษณะสิวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสิวที่มีสิวอักเสบค่ะ มีรอยแดงนูนนะคะ แล้วก็รอยช้ำจากการอักเสบของสิวนั่นเอง แต่สิวจะไม่ถึงขั้นขนาดสิวหัวช้างนะคะ และทางภาพขวามือนั่นเองนะคะ คือภาพที่แก้มเก็บถ่ายไว้ตอนเช้าค่ะ จะเห็นได้ว่ารอยสิวแห้งและเรียบไปกับผิวแล้วนะคะ เหลือทิ้งไว้แต่รอยสะเก็ดแผลไว้เล็กน้อยนั่นเองนะคะ และนี่ค่ะก็คือความมหัศจรรย์เพียงข้ามคืนจริงๆที่สิวยุบโดย BK Mask สามารถจัดการให้เราได้ค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ BK Mask Official นะคะ ทาง Facebook ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครั้งหน้านะคะ จะมาเป็นอะไรกันต่อนั้น ติดตามชมกันนะคะ อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ